ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ ยี่สิบสอง ชีวิตคืองานภายใน อาการไม่สบอารมณ์ อย่างที่พวกคุณเรียกกันนั้น ปกติแล้ว มันก็มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันไม่ตรงกับสิ่งที่พวกคุณคาดหวังเอาไว้ ซึ่งโดยปกติแล้ว มันก็จะเกี่ยวข้องกับการทำงานของโปรแกรม ทางความคิดเก่าๆ บางโปรแกรม และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว พวกคุณก็จะมองออกมา แต่ข้างนอกตัวเอง เพื่อหาเหตุผล และเพื่อหาความพึงพอใจ เพราะว่าภาพของสิ่งที่พวกคุณต้องการในชีวิตนั้น กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณนั้น มันไม่ตรงกัน แต่จงจำไว้ว่า นี่คือมายาการ และจงจำไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากภายในก่อนทั้งสิ้น แล้วจากนั้นจึงค่อยถูกออกฉายมาสู่โลกภายนอกทีหลัง ดังนั้น กุญแจสำคัญก็คือการกลับเข้าไปมองดูภายในของตัวเอง แล้วดูสิว่าสภาวะภายในของพวกคุณนั้น มันยังมีความคาดหวังอะไรที่ยังไม่ถูกเติมเต็มอยู่บ้าง ชีวิตคืองานภายในเสมอมา และพวกคุณก็คือกุญแจสำคัญเสมอมาด้วย เพราะว่าพวกคุณคือผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาเอง คือผู้สังเกตการเอง คือผู้ที่รักเอง และก็คือผู้ที่จะถูกรักเองด้วย ดังนั้น จงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเองให้มาก และจงกลับเข้าไปอยู่ในช่องว่างภายในของตัวเอง ซึ่งเป็นที่ที่พวกคุณจะเคารพและให้เกียรติความสุข ความเบิกบาน และความรู้สึกซาบซึ้งใจของตัวเอง ซึ่งความรู้สึกเหล่านั้นก็คือ ความสั่นสะเทือน คือบันไดหินที่พวกคุณจะสามารถใช้ก้าวขึ้นไป เพื่อให้ตัวเองไปอยู่เหนือความรู้สึกที่ไม่สบอารมณ์เหล่านั้นได้ ในช่วงเวลานี้ มันเป็นการง่ายมากที่พวกคุณจะตกลงไปติดอยู่ในโครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก เพราะว่าช่วงเวลานี้มันกำลังมีความวุ่นวายโกลาหล และความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นอยู่มากมาย และในทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ดังนั้น บนเส้นทางเดินของพวกคุณ ที่เต็มไปด้วยภาพและการรับรู้เกี่ยวกับความตาย ความหายนะ การสูญเสีย และความเจ็บปวด ที่กำลังเกิดขึ้น อยู่ในโครงข่ายพลังงานร่วมกับคนทั้งโลกแบบนี้ มันจึงสามารถที่จะกลายเป็นเส้นทางที่เปราะบางด้านอารมณ์ได้ ดังนั้น หน้าที่ของพวกคุณและของมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติทุกๆคน ก็คือการเหนี่ยวรั้ง เอาคลื่นความสั่นสะเทือนที่แข็งแกร่งของความรัก ความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี ให้มาอยู่บนโลกให้ได้ ส่วนอารมณ์อื่นๆนั้น อารมณ์ด้านลบ อย่าไปใส่ใจ เพราะว่าพวกมันมีแต่จะไปเพิ่มความเจ็บปวดให้กับสนามพลังงานร่วมของคนทั้งโลกเท่านั้นเอง